แล้วก็หมุนทางไหนอะ ทำไมมัน แล้วก็หยิบมาให้ดูด้วย โอ้โหหยิบยากมาก
แต่ละห่อเหมือนกันไหม
อืมแม่ขอดูก่อนนะ เหมือน เหมือนกัน
ไหนคะ ห่ออื่นหน้าตาเหมือนกันไหมรสเดียวกันไหม
นี่เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋ออาจจะมีหลาย มีหลายชิ้นคนละแบบค่ะ เป็นคุกกี้เดนิสา ห่อละสิบสองกรัม
แม่ไปซื้อมาได้ยังไง
มีกี่ห่อเอ่ย
มีหลายห่อเลย กินได้
ค่ะ กินได้ค่ะ
กิน
ฉีกไหม
ชิมได้
ก็คือ เป็นกระปุกได้ด้วย แล้วก็เป็นกล่องดนตรีด้วย
โอ้ยมันมีสองแผ่น
อ๋อมีสองชิ้นไหนขอดูหน่อย โอเค
นี่ค่ะ
แบ่งกับน้องถึงอันได้
ผิงอ่ะกิน
อ่ะกินค่ะ
นี่ ไม่ต้องหยิบ
อันนี้น่าจะเป็นคุกกี้เนยนะ ไหนอร่อยไหมคะ อร่อยทำยังไง หันหน้ามาหน่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคนไหนคนนี้อร่อยไหมลูก อร่อยทำยังไง
อร่อยอ่ะ
<laughs>
อ่ะ อันนี้อ่ะ
ค่ะเอาวันนี้ไปชิมอ่ะนั่งกินดีๆห้ามกินหกนะ
อืม เออ เนื้อ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ มีสองด้าน จริงๆเขามีตั้งสี่ลายนะ แต่เราซื้อมาแค่กระปุกเดียวนะคะ มันคือ
สีลายกล่องเลยเหรอ
บัตเตอร์คุกกี้ตราเดนิสาค่ะแปดสิบสี่กรัม
สีลาย สีลายก็คือกล่องเนี่ยเหรอ
ใช่ มีทั้งหมดสี่ลาย
มีลายอะไรบ้าง
มีสีแดงเหมือนจะเป็นนางเงือกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็มีหงส์ด้วย หงส์สีฟ้า อีกอันนึงก็จะเป็นคนเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้มั้งสีน้ำเงิน คนละเพลงด้วยนะ อันนี้จะเป็นดอกไม้เจ้าหญิง สีเขียว
จงกระเบนมาเหมือนจงกระเบน
เหมือนชิงเกอร์เบลเหมือนกันนะ
ค่ะ นี่แม่
เป็นเจ้าหญิงนี่ไง ดอกไม้ค่ะ ส่วนคุกกี้อันนั้น
ถ้าเกิดเราแกะอันนี้แกะ
ก็กินอีกอันนี้ก็จะเป็นอันอีกหน้าตาหนึ่งแหละ
จะรู้เลย
แม่ว่าเขาไม่น่าจะใส่มาเหมือนกัน แต่ว่าแพ็กเกจอย่างเงี้ยดี กินทีละห่อได้
ทำอะไรแบบเนี้ยดีมากถุงแบบเนี้ย
ค่ะ
แกะเด็กแกะง่าย
เพราะเด็กเด็กแกะง่ายด้วย แล้วก็กิน
แล้วถ้าเกิด
บด
ถ้าเกิดว่า อันเนี้ยใช่ไหม มันอะ ไม่มีไม่มี แบบเนี้ย เราจะแกะได้ไหมคิดว่าแม่
กรรไกรเลย
ใช่ มันจะเป็น ทรงแบบไหนก็ไม่รู้นะแต่ ไปก็ไปก็ไป เฮ้ย มันรูปเดิม อันเดิมแม่
อืม จริงเหรอ
แม่
อืม งั้นก็ไม่รู้แล้วว่าข้างในจะมีกี่ลูก เพราะเราคงจะกินได้ไม่ทั้งหมดกระปุก
มันมา
<laughs>
ไออีก
รุนแรงไง
ไม่ได้ดึงแรง
ไม่เป็นไร
อ๋อเพราะเราอยู่
ยังไงก็กินลงท้องเหมือนกันแหละค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยทำยังไง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
สรุปมันไม่ได้มีรูปเดียวเนี่ย น่าจะมีตามเนี่ยลูก อันแรกหนูได้เป็นอันนี้
แต่มันต้องได้เป็น
นี่ อันนี้เป็น pretzel สี่เหลี่ยม
อันนี้เป็นแบบคุกกี้ธรรมดาที่
นี่ spiral ใช
พวกเราเคยกิ่น
อันนี้คุกกี้ เอ่อ choc chip
เนี่ยช็อก
อันเนี้ยแม่ชอบที่สุด
อันเนี้ย อันเนี้ย ใครๆก็ชอบกิน
อืม นะอันนี้คืออะไร spiral
สไปเดอร์
ค่ะ คือวนๆเป็นเหมือนก้นหอยไงลูก
แล้ววงกลม แต่ว่า อันเนี้ย
มามามาเก็บเดี๋ยว
อร่อยกว่า
เดี๋ยวหก
เพราะว่ามันอร่อย
แต่รสชาติเหมือนกันแหละมั้งแค่รูป
ไม่เหมือน
อ๋อเหรอคะ <laughs> โอเค โอเค
แม่ลองชิมอันนี้สิว่ามันรสชาติมันเหมือน
เดี๋ยวแม่ค่อยชิมหนูกินก่อนเลยค่ะ ระวังร่วง แล้วคนนั้นน่ะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
โอ้โหกินจะไปครึ่งหนึ่งแล้วชอบ หนูรู้ว่าผิงมันชอบคุกกี้